OVERVIEW ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเคยคุยท่านผู้ชมฟังถึงคดีคดีหนึ่งครับเป็นคดีที่ผมเชื่อว่าทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วสะเทือนใจ เพราะว่าเป็นคดีที่สะท้อนถึงความอยุติธรรมของสังคมไทย ความอยุติธรรมทางเพศ ความอยุติธรรมระหว่างประชาชนกับคนในเครื่องแบบ ความอยุติธรรมที่เหยื่อถูกฆ่าเหยื่อซึ่งเป็นผู้หญิงถูกอดีตสามีทำร้ายตัวเอง เพียงเพราะว่าอดีตสามีไปมีผู้หญิงคนอื่น และอยากจะหย่าแต่ผู้หญิงไม่ยอมหย่านำไปสู่การทำร้ายและต้องเป็นการทำร้ายที่เรียกว่าโหดเหี้ยมเพราะว่าเป็นการทำร้ายที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งวันนี้เธอออกมาต่อสู้ครั้งสำคัญแล้ว ผู้หญิงที่มีชื่อว่าน้องจูน เกือบจะเสียชีวิต ความทรงจำของเธอสูญเสียไป 3 เดือน วันนี้น้องจูนกลับมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเอง และเป็นการเรียกร้องความเป็นธรรมแบบที่เห็นชัดเจนถึงร่องรอยของความไม่ยุติธรรมของคนหลายกลุ่มซึ่งทำให้เกิดเรื่องของน้องจูนขึ้นมา เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ตัวต้นเรื่องตัวเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้น 20 กรกฎาคม 2559 20 กรกฎาคม 2559 จนถึงวันนี้ 1 เมษายน 2560 เรื่องนี้เกิดขึ้นมาเกือบเป็นเวลา 9 เดือน เป็นเวลา 9 เดือนที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายโดยอดีตสามีของเธอซึ่งจดทะเบียนกับเธอ แล้วเป็นเรื่องซึ่งไม่เคยมีความคืบหน้าทางคดีเลย เธอถูกทำร้าย 20 กรกฎาคม 2559 น้องจูนหรือสุกฤตาสุภานินถูกทำร้าย หลังจากนั้นเธอไปแจ้งความ เป็นเวลายาวนานไม่มีความคืบหน้าจนกระทั่งเธอโพสต์ภาพของเธอลงในโซเชียลมีเดีย ผมอยากจะให้ดูภาพของน้องจูนก่อน นี่เป็นภาพสภาวะปัจจุบันของน้องจูนต้องขอบคุณเพจอีจันที่ตามเรื่องนี้ไม่หยุดยั้ง นี่เป็นสภาพของน้องจูนซึ่งณเวลาที่เธอถูกทำร้ายเธออายุประมาณ 28 ปี ปีนี้เธออยู่ในอายุ 29 ปี เธอไม่ปกติ สมองของเธอไม่ปกติ เธออยู่ในสภาพต้องกลับมาหัดเดินใหม่ ในเวลาที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเธอควรจะได้ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ปกติทำงานไป แต่สมองของเธอไม่ปกติ การถูกทำร้ายของเธอเป็นเรื่องซึ่งคนจำนวนมากรับไม่ได้ เพจหนึ่งบุกเบิกเผยแพร่เรื่องนี้เพจที่มีชื่อว่ารั้วของชาติเป็นเพจของคนซึ่งรักทหาร แล้วก็อยากจะให้มีการแยกแยะระหว่างทหารที่ดีกับทหารที่ไม่ดี เพจรั้วของชาติเนี่ยได้รับทราบเรื่องของน้องจูนเลยเอามาเผยแพร่เรื่องเป็นแบบนี้คือ 20 กรกฎาคมเนี่ยเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 45 นาทีมีการแจ้งว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายบาดเจ็บแถว300ยอดตำบล300ยอด เจ้าหน้าที่ก็เลยไปดูตัวปรากฏว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายคือน้องจูนอายุ 28 ปี ถูกทำร้ายบริเวณใบหน้าถูกทำร้ายหนักแค่ไหนถูกทำร้ายหนักแบบที่น้องจูนซึ่งแต่เดิมสภาพเป็นคนน่ารัก กลายเป็นสภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปแล้วในปัจจุบัน น้องจูนถูกทำร้ายในรถยนต์นะครับเธอสลบคาที่บาดเจ็บ สาหัสกะโหลกร้าวเบ้าตาแตกเธอต้องอยู่โรงพยาบาล 2-3 เดือนขณะนี้ผลกระทบคือดวงตาของน้องจูนเกือบจะพิการท่านผู้ชมดูภาพซ้ายของน้องจูนไว้ให้ดีๆผมเชื่อว่าเพียงแค่เห็นภาพแบบเลือนๆลางๆเรารู้ว่าน้องจูนเป็นคนสวยเรารู้ว่าน้องจูนเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนที่มีรอยยิ้มสดใสแต่ด้วย ความรักที่เธอให้กับผู้ชายผิดคน เธอยืนยันความรักของเธอกับผู้ชายในเวลาที่ผู้ชายของเธอเอาหัวใจของเขาไปให้ผู้หญิงคนอื่นอีกแล้วและพร้อมจะทิ้งเธอมาพบกับเธอวันหนึ่งในนัดเจอข้างนอกในรถยนต์แล้วก็ทำร้ายเธอเธอเกือบพิการใบหน้าผิดรูปและสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือเธอถูกทำร้ายหนักหน่วงจนกระทั่งกะโหลกส่วนหน้าของเธอแตกยุบเบ้าตาด้านซ้ายแตกพยาบาลและแพทย์บันทึกต่อมาว่าต้องเจาะคอเพื่อช่วยชีวิตน้องจูนในสุดน้องจูนเกิดการอาการสมองบวมต้องเข้ารับผ่าตัดหลายครั้งสลบไป3เดือนนี่คือภาพของน้องจูนก่อนที่จะถูกทำร้าย และภาพของน้องจูนตอนนี้ไม่ใช่น้องจูนอย่างที่เคยเป็นน้องจูนถูกทำร้ายและน้องจูนไม่ได้รับความเป็นธรรมน้องจูนกลายเป็นคนที่เกือบจะพิการเหลือเสียโฉมแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ 20 กรกฎาคม 2559 คดีความไม่มีการคืบหน้าจนกระทั่งน้องจูนต้องใช้โซเชียลมีเดียต้องใช้ทนายความในการขยายเรื่องนี้ให้สังคมรับรู้ถึงความไม่เป็นธรรมที่เธอได้รับและณวันนี้น้องจูนขยับครั้งใหญ่เป็นการขยับแบบที่มันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมไม่ช่วยน้องจูนเพียงพอจนกระทั่งผู้หญิงที่ถูกทำร้ายต้องเอาตัวเองออกมาให้โลกเห็นผมเชื่อว่าผู้หญิงที่คนที่ถูกทำร้ายไม่มีใครอยากให้โลกรู้ว่าตัวเองถูกทำร้ายและผู้หญิงไม่อยากให้คนรู้ว่าหน้าตาตัวเองปัจจุบันแตกต่างกับอดีตอย่างไรแต่น้องจูนถูกกดดันขนาดนี้เป็นแบบนี้ไปแล้วอยากให้ฟังเสียงน้องจูนนิดนึงว่าน้องจูนพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
อือฮึ เขาก็ต่อยมาก่อนพอหนูล้มลงมาเสร็จแล้วเขาก็ใช้ของแข็งอะที่มีสีขาวๆอะทุบต่อ น่าจะเกิน5 ทีอัพอะอยากให้เขาได้รับโทษ
อืม
ถามว่าหนูอยากได้เงินเขาไหมที่จะมาจ่ายค่าเสียหายหนูไม่อยากได้นะ
อืม
หนูอยากให้เขาได้เข้าคุกแล้วหนูก็อยากกลับไปทำงานเหมือนเดิมแค่นั้นเองที่หนูหวังไว้
อืม
นั่นคือภาพและเสียงของน้องจูนเห็นชัดว่าน้องจูนต้องการให้ผู้ชายที่ทำร้ายเธอได้รับการลงโทษ ทำไมน้องจูนอยากให้รับการลงโทษเมื่อน้องจูนบอกว่าอยากให้รับการลงโทษแสดงว่าเธอกำลังสื่อสารอยู่หรือเปล่าว่ากระบวนการยุติธรรมล่าช้าไม่ดำเนินการพยายามลงโทษอย่างที่ควรจะเป็นและนี่เป็นปัญหาของคดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอย่าลืมว่า 20 กรกฎาคม 2519 น้องจูนถูกทำร้ายหลังจากนั้นคดีไม่มีความคืบหน้าหลังจากนั้นน้องจูนให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าสามีอดีตสามีของเธอเนี่ยโทรศัพท์มา2ครั้งเพื่อข่มขู่เธอ เรื่องอะไรข่มขู่เธอเรื่องไม่อยากให้มีการดำเนินคดีนี่คือปัญหาประการที่1ปัญหาประการที่2คือขอให้น้องจูนเปลี่ยนคำให้การทางคดีกับพนักงานสอบสวนนั่นคือปัญหาประการที่2แต่ปัญหาประการที่3คือคดีที่ไม่มีความคืบหน้าแจ้งความ20 กรกฎาคมคดีไม่คืบหน้าน้องจูนใช้โซเชียลมีเดียใช้ทนายความใช้สื่อเปิดเผยเรื่องนี้ราวเดือนมีนาคมแปลว่าเป็นเวลาอย่างน้อยเกือบ 7-8 เดือนที่ความอายุติธรรม ครอบงำชีวิตน้องจูนและความยุติธรรมไม่มาหาเธอเธอแจ้งความไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจดองคดีเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจดองคดีทั้งที่พนักงานสอบสวนท่านนี้เป็นระดับพันตำรวจโทว่ากันว่าเกรงใจอดีตแฟนน้องจูนซึ่งเป็นบุคคลในเครื่องแบบอยู่ในหน่วยราชการหน่วยหนึ่งที่มีอิทธิพลในพื้นที่300ยอดปราณบุรีจนกระทั่งน้องจูนและทนายต้องไปร้องเรียนกับพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงทำเรื่องซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รักษากฎหมายที่ดีควรจะทำนั่นคือสอบสวนว่าทำไมพนักงานสอบสวนชุดแรกดองคดีไว้เป็นเวลา 7-8 เดือนแล้วก็สั่งย้ายเอาพนักงานสอบสวนชุดใหม่เข้ามานั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมนั่นคือบทบาทของตำรวจที่ควรจะเป็นประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้หญิงถูกขู่ผู้หญิงเกือบจะตายเพราะการฆ่าผู้หญิงถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่ท้องที่กลัวอิทธิพลของผู้ฆ่ากลัวอิทธิพลของฝ่ายชายเลยดองคดีผู้หญิงต้องมาหารองผู้บัญชาการตำรวจจึงได้รับความเป็นธรรมคำถามแรกคือทำไมกระบวนการยุติธรรมในพื้นที่ไม่ทำงานตามปกติทำไมเมื่อผู้หญิงถูกทำร้ายสภาพเกือบตายโชคดีที่รอดชีวิต จึงให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายกระเสือกกระสนเรียกร้องความเป็นธรรมเองในที่สุดคดีนี้นำมาสู่แบบนี้นะครับก็คือว่ามีการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนชุดใหม่หลังจากนั้นมีการเสนอศาลมณฑลทหารบกที่15จังหวัดเพชรบุรีให้ออกหมายจับอดีตสามีของน้องจูนแต่ปรากฏว่าศาลมีคำสั่งให้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาคืออดีตสามีก่อนทุกวันนี้ในข่าวเรียกกันอย่างนี้ว่าหมวดแบงค์นะครับเข้าใจตรงกันว่าหมายถึงหมวดแบงค์นะครับศาลมีคำสั่งให้ออกหมายเรียกผู้ต้องหาก่อนเนื่องจากมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหลังจากนั้นหมวดแบงค์พร้อมนายทหารพระธรรมนูญก็เลยไปพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรปราณบุรีภาพที่เราเห็นเป็นภาพที่สถานีตำรวจภูธรปราณบุรีท่านผู้ชมสังเกตให้ดีเรื่องนี้เกิดที่300ยอดแต่เจ้าหน้าที่เลือกที่จะเรียกหมวดแบงค์มาพบและสอบสวนที่ปราณบุรีนั่นคือร่องรอยของความประหลาดในคดีนี้ประการที่2มีความกลัวอิทธิพลของหมวดท่านนี้ในพื้นที่300ยอดหรือเปล่าถึงใช้สน.ที่ปราณบุรีเป็นพื้นที่ในการแจ้งความรับเรื่องราวดำเนินคดีหลังจากนั้นปรากฏว่าหมวดแบงค์โชคดีนะครับปรากฏว่าศาลทหารให้การประกันตัวหมวดแบงค์ไปแล้วก็ณเวลานี้ก็ต่อสู้คดีกันไปแต่ว่าได้รับการประกันตัวเรียบร้อยไปเป็นวงเงินประมาณ 400,000 บาท หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการตรวจสอบปืนลูกโม่ขนาด.38 ที่ยึดได้จากผู้ต้องหาไปพิสูจน์ DNA ต่างๆนะมีการข่มขู่มีการขู่ฆ่าน้องจูนเกิดขึ้นเดี๋ยวลองฟังเรื่องของน้องจูนจากเสียงของน้องจูนและจากแม่ของน้องจูนอีกนิดนึงก็ได้ครับ
น้องอยู่โรงพยาบาลหัวหินอยู่ในห้อง ICU แม่ก็ภาวนาในใจว่า อย่าให้ลูกไปนะ ว่าป๊ากับคุณตาอย่าเอาหลานไปนะ น้องอยู่โรงพยาบาลหัวหินอยู่ในห้อง ICU
นั่นคือเสียงของแม่น้องจูนแม่ซึ่งต้องดูแลลูกที่โตแล้วแต่ต้องดูแลลูกซึ่งถูกทำร้ายในสภาพเพิ่งกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแม่ซึ่งดูแลลูกรู้ว่าลูกถูกทำร้ายแล้วเกิดสภาพแบบนี้ น้องจูนความจำเสื่อมน้องจูนในวัยผู้ใหญ่กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งนั่นคือความเจ็บปวดโหดร้ายที่สุดที่จะเกิดกับแม่คนหนึ่งแม่ซึ่งเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก รู้ว่าลูกตัวเองอยู่ในสภาพแบบนี้มันคือโศกนาฏกรรมของชีวิตแต่ที่หนักหน่วงกว่านั้นคือความเจ็บปวดของแม่ที่ทนอยู่กับความไม่รู้มาเป็นเวลานานว่าอะไรคือเหตุที่ทำให้น้องจูนอยู่ในสภาพแบบนี้น้องจูนเสียความทรงจำไปเป็นเวลา3เดือนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่โชคดีที่วันดีคืนดีความทรงจำนี้กลับมาน้องจูนบอกแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ถึงรู้ว่าตัวการที่ทำลายน้องจูนจนเกือบเสียชีวิตเพียงเพราะตัวเองอยากไปมีแฟนใหม่คือหมวดแบงค์ซึ่งเป็นอดีตสามีที่จดทะเบียนกับน้องจูนเรื่องนี้จึงเป็นภาพสะท้อนของความไม่เป็นธรรมและความรุนแรงทางเพศในสังคมไทยผมอยากจะให้ดูกราฟิกนิดนึงนะครับเป็นตัวเลขซึ่งจะได้เห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเรื่องของการทำร้ายผู้หญิงของสังคมไทยผู้ชายทำร้ายผู้หญิงในสังคมไทยเป็นเรื่องใหญ่มูลที่หญิงชายก้าวไกลเขาเคยสำรวจความเห็นไว้แบบนี้สำรวจข้อมูลไว้แบบนี้ว่าในสังคมไทยสำรวจไว้ในปี 2559 คือปีที่แล้วนะครับสำรวจสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวพบแบบนี้ว่าผู้ชายไทยจำนวนมากมีพฤติกรรมที่ นิยม มักจะทำร้ายร่างกายแฟนร่างกายคนรักและภรรยาของตัวเองแล้วมูลที่หญิงชายก้าวไกลเขาบอกไว้เลยว่าการทำร้ายร่างกายคนรักแฟนและภรรยาของตัวเองเป็นปัจจัยเป็นสาเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีปัจจัยสำคัญคือการดื่มเหล้าเมาและเป็นความรุนแรงที่ผู้ชายทำกับผู้หญิงในประเทศไทยมากเป็นอันดับ3ผู้ชายไทยจำนวน 44.6% ที่เขาสำรวจเคยทำร้ายภรรยาของตัวเองในขณะที่ตัวเองขาดสติไปคดีน้องจูนเป็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมระหว่างผู้ชายและผู้หญิงและเป็นเรื่องซึ่งฝ่ายชายมีอิทธิพลพยายามจะเอาเงินยัดให้น้องจูนและแม่ยุติการดำเนินคดีคุณแม่ของน้องจูนบอกว่ามีคนพยายามหว่านล้อมว่าจะให้เงินน้องจูนและคุณแม่1 ล้านบาทเพื่อให้หยุดการดำเนินคดีแต่น้องจูนไม่รับน้องจูนบอกว่าอยากเอาผู้ชายมาลงโทษอยากได้รับความเป็นธรรมเรื่องของน้องจูนฟังดูเหมือนน้องจูนเป็นเหยื่อแต่ในกรณีนี้ไม่ใช่น้องจูนถูกทำร้ายเกือบตายแต่น้องจูนเป็นภาพสะท้อนของผู้หญิงที่กำลังทวงถามความยุติธรรมเอาคืนไล่ล่าความเป็นธรรมจากอดีตสามีที่ทำร้ายเธอจนเกือบเสียชีวิตโดยการใช้เครื่องมือไม่กี่อย่างที่ผู้หญิงมี ใช้สื่อใช้โซเชียลมีเดียและใช้เรื่องเล่าซึ่งพูดถึงความไม่เป็นธรรมให้สังคมรับรู้ทั่วกัน นี่คือการต่อสู้ของผู้หญิงไทยในยุคปัจจุบัน ติดตาม OVERVIEW ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกา